สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อีบอนรีวิว เมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆก็คงจะได้รับรู้ถึงชื่อเสียงและวีรกรรมของผู้ชายคนหนึ่งที่ทำตัวป่วนสุดๆไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการระรานคนนั้นทีคนนี้ทีทำอะไรแต่ละอย่างถ้าจะพูดว่าเวอร์ก็คงไม่ผิดมากนักหรอกครับ ผมว่าเพื่อนๆคงเดากันได้ไม่ยากครับ คนคนนั้นมีชื่อว่าคานเย เวสต์หรือพี่เยของเรานั่นแหละครับ ซึ่งเป็นอดีตสามีของ kim kardashian ที่ตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับโจ๊กเกอร์รุ่นน้องอย่างพีทเดวิดสัน แต่จะว่าไปดูเหมือนว่าช่วงที่ผ่านมาพี่เยดูเหมือนจะอยากได้ความรักคืนจากคิมเลยนะครับ พี่เยทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจคิม เช่นการมอบดอกกุหลาบหนึ่งรถกระบะ หรือแม้กระทั่งขู่ทำร้ายพีทในเนื้อเพลงของตัวเอง บางทีก็โพสต์ ไอ จี ประกาศสงครามกับพีท เห็นกันไหมครับว่าพี่แกป่วนสุดๆไปเลยนะครับ ถือได้ว่าเป็นสีสันของวงการกันเลยทีเดียว ถ้าจะให้ผมเล่าวีรกรรมของพี่แกภายในคลิปเดียวก็คงไม่หมดหรอกครับ เพราะงั้นวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่วีรกรรมที่พี่แกไปมีเรื่องกับ Taylor Swift ซึ่งเรื่องราวการทะเลาะกันของสองคนนี้ก็คลุกคลุ่นกินเวลามาเป็นสิบปีเลยทีเดียว เรื่องราวของทั้งสองคนไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะฟังตามผมได้อย่างสบายๆ แล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน โดยมันเริ่มตั้งแต่ค่ำคืนของงาน vma music award ไปจนถึงความจริงได้มาเปิดเผย ซึ่งเพื่อนๆจะรู้นะครับว่าใครเป็นคนถูกคนผิดกันแน่นะครับ อันนี้มีข้อมูลชัดเจน ยังไงก็ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปไปยังจบคลิปเลยนะครับ รับรองว่าสนุกและบันเทิงอย่างแน่นอนครับ ถือซะว่าคลิปนี้เป็นภาคแยกออกมาจากคลิปของจัสตินกับเทเลอร์เลยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่ง Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่าง Kanye West กับ Taylor Swift นั้นต้องย้อนไปเมื่อคืนวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันเก้า ในงาน vma Video Music Award ค่ำคืนนั้น Taylor Swift ได้รับรางวัล Best Female Video Award หรือรางวัลวิดีโอผู้หญิงที่ดีที่สุดจากเพลง You Belong With Me แน่นอนว่าเทเลอร์ก็ขึ้นไปรับรางวัล และก็กล่าวคำขอบคุณสำหรับการได้รับรางวัลนี้ จู่ๆก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดออกไมค์ขัดจังหวะว่า โย่เทเลอร์ ผมมีความสุขกับคุณจริงๆนะ แน่นอนว่าผมให้คุณเอารางวัลนี้กลับบ้านไปได้ แต่บิยอนเซ่อะก็มีมิวสิกวิดีโอที่ดีที่สุดตลอดกาลเหมือนกัน เอาเลยสิครับ พอพี่เยพูดออกมาอย่างนั้นก็ทำเอาทั้งเทเลอร์และคนดูทั้งฮอลเหวอไปตามๆกัน เพราะสิ่งที่พี่แกพูดไปนั้นหมายความว่าเทเลอร์ไม่สมควรที่ได้รับรางวัลนั้น บิยอนเซ่ต่างหากที่เป็นผู้ชนะที่แท้จริง ผมว่าพูดทำไมก่อน มันก็เหมือนกับว่าเป็นการหักหน้า Taylor Swift ยังไงอย่างนั้นเลยนะ และหลังจากนั้นหนึ่งวัน Kanye West ก็ออกไปเป็นแขกรับเชิญที่รายการ Tonight Show และก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ในคืนนั้นด้วยความสำนึกผิดว่า ผมรับรู้ความจริงที่ว่าผมได้ทำร้ายบางคนไป หรือพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากพรสวรรค์ของความเป็นศิลปิน หรือจากใครก็ตาม ผมรับรู้ได้ว่าสิ่งที่ผมทำลงไปเป็นสิ่งที่ผิด เป็นสิ่งที่หยาบคายมากที่ผมได้เข้าไปก้าวก่ายความรู้สึกส่วนตัวของใครบางคน หนึ่งปีหลังจากนั้น Taylor Swift กลับขึ้นมาบนเวที วี เอ็ม เอ อีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับเพลง Innocent ที่เชื่อกันว่าถูกแต่งโดยได้รับแรงบันดาลใจจาก Kanye West และดูเหมือนว่าในเนื้อเพลงจะบ่งบอกชัดเจนว่าเทเลอร์รับคำขอโทษจากคานเย เวสต์เมื่อปีที่แล้ว โดยมีความหมายว่าไม่เป็นไรนะ มาคอยดูกัน ไฟในตัวเธอยังคงส่องสว่างในใจฉัน เธอไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็นอีกต่อไปแล้ว เธอยังคงเป็นคนไร้เดียงสา ตอนนี้เธออายุ สามสิบสอง ปีแล้ว และจะยังโตขึ้นได้อีก
Still an innocent.
นั่นแหละครับ ผมก็เข้าใจว่าช่วงนั้นพี่เยแกก็อายุ สามสิบ ต้นๆพอดีนะ หลังจากนั้นเรื่องราวของทั้งสองคนก็เงียบหายไปเลยจนในปี สองพันสิบห้า คานเย เวสต์ก็ได้ถ่ายรูปคู่กับ Taylor Swift ในงานประกาศรางวัลแกรมมี่ และในงานประกาศรางวัล วี เอ็ม เอ ในปีเดียวกัน ซึ่งก็ถือเป็นปีที่ หก นับจากการทะเลาะกันเป็นครั้งแรก ค่ำคืนวันนั้นเทเลอร์ก็ได้เซอร์ไพรส์คานเย เวสต์ด้วยการออกมามอบรางวัลใหญ่ของงานอย่าง Video Vanguard Award ให้กับคานเยด้วยตัวเอง พร้อมกับพูดล้อเลียนเมื่อ หก ปีที่แล้ว
I'm really happy for you. And I'm gonna let you finish.
ก่อนที่จะประกาศชื่อคานเย เวสต์ ค่ำคืนในวันนั้นทำเอาหลายคนยิ้มไม่หุบกันเลยแหละครับ
I am honored to present the two thousand fifteen Vanguard Award to my friend, Kanye West.
แต่เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างที่ดูเหมือนว่ากำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี ก็กลับมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทั้งคู่นี้ต้องเกลียดกันมากขึ้นอีกนะครับ จากการที่คานเย เวสต์ได้ปล่อยเพลง Famous ออกมา ซึ่งในเพลงนั้นก็มีท่อนหนึ่งที่มีความหมายว่า กูรู้สึกเหมือนว่ากูกับเทเลอร์ยังคงเย็บผ้ากัน เพราะกูทำให้อีกะหรี่ปั๊บนั่นมีชื่อเสียงขึ้นมาไงล่ะ คานเย เวสต์ออกมาเคลมว่าเนื้อเพลงได้ผ่านการอนุมัติจากเทเลอร์แล้วเรียบร้อย โดยบอกว่าผมโทรหาเทเลอร์พูดคุยกันหลายชั่วโมงเลยเกี่ยวกับเนื้อเพลง และเธอก็คิดว่ามันตลกดี ขณะที่ Taylor Swift ออกมาปฏิเสธว่าคานเยไม่ได้โทรหา และขออนุญาตเกี่ยวกับเนื้อเพลง แต่โทรมาขอให้ช่วยโปรโมทเพลงนั้นใน Twitter ของเทเลอร์ และยังปฏิเสธว่าไม่เคยได้เห็นท่อนนั้นที่เรียกเธอว่ากะหรี่ปั๊บเลยแม้แต่ครั้งเดียว เท่านั้นยังไม่พอครับ คานเย เวสต์ก็ยังคงมีกำลังเสริม อย่างเจ๊ kim kardashian เวสต์ในขณะนั้นนะครับ โดย kim kardashian ออกมายืนยันว่าเทเลอร์ได้ยืนยันเนื้อเพลง Famous ด้วยตัวเอง คิมได้ออกมาพูดว่าเธอแสร้งทำเป็นว่าไม่ได้ยินไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้น ฉันสาบานว่าสามีของฉันได้ทำในสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้อง และโทรหาเทเลอร์แล้วเรียบร้อย โดยที่คิมบอกว่าเธอได้อัดเสียงบันทึกนั้นไว้ด้วย และแน่นอนว่าคิมก็ปล่อยคลิปเสียงดังกล่าวผ่านทาง Snapchat ที่ชี้ชัดว่าเทเลอร์รับรู้เนื้อเพลงนั้นจริงๆ
And I'm really glad that you Had the respect to call me and tell me that as a friend about the song and.
แต่ใจเย็นๆนะ เพราะว่าเรื่องไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าคลิปเสียงใน Snapchat ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง Taylor Swift ก็เงียบมาเป็นเวลา สองถึงสาม ปีก่อนที่จะออกมาอธิบายในมุมของตัวเองว่า โลกไม่ได้เข้าใจในบริบทและเหตุการณ์ที่นำมาซึ่งความขัดแย้งระหว่างฉันกับเขา ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนแต่มีที่มาที่ไป บางเหตุการณ์ทำให้ทุกคนเกลียดฉันเพราะถูกเขาเรียกว่า bitch หรืออีกะหรี่ปั๊บ และนั่นไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียว เพราะฉันกับเขามีเรื่องไม่ลงรอยกันมาโดยตลอด และเรื่องโทรศัพท์ระหว่างฉันกับเขา มันก็เหมือนว่าเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ของคนที่เข้าข้างพวกเขาก็แค่นั้นเอง และแล้วความจริงก็ปรากฏออกมา หลังจากที่เวลาผ่านไปนานประมาณหนึ่งครับ ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ก็ได้มีคนแอบปล่อยคลิปเสียง ฉบับเต็มระหว่างเทเลอร์กับคานเย เวสต์ความยาว ยี่สิบห้า นาทีลงบน YouTube จนกระทั่งมีแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์ว่า แฮชแท็ก Kanye West is over party ที่แปลว่างานเลี้ยงของ Kanye West ได้จบลงไปแล้ว คลิปเสียงสนทนานั้นชี้ชัดว่า Swift ไม่ได้โกหกเลยที่ผ่านมา โดยเวสต์ได้อธิบายเนื้อเพลงจริงๆ แต่ไม่ได้พูดถึงท่อนที่เรียกเทเลอร์ว่ากะหรี่ปั๊บเลย นั่นแหละครับ สุดท้ายและความจริงก็ถูกเปิดเผยออกมา เทเลอร์เองก็ถือว่าอดทนเป็นอย่างมากนะครับ ในการที่จะให้คนเนี่ยเกลียดตัวเองมาเป็นเวลา สองถึงสาม ปี เพื่อนๆและทีมเทเลอร์หรือคานเย เวสต์ก็พิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมจะได้รับรู้ว่าใครอยู่ทีมใครกันแน่ ความป่วนของพี่คานเย เวสต์ก็คงยังไม่จบลงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากรอติดตามคานเย เวสต์จอมแก่นในตอนถัดไปด้วยนะครับ ว่าแกจะไปป่วนใครอีก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บอลรีวิวด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ